หลังจากที่เราขายเครื่อง Epson มาหลายเครื่องแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มาขาย Canon สักทีครับ เครื่องนี้เป็น Canon G3010 นะครับ เครื่องนี้สามารถปริ้นผ่านมือถือได้ครับ เพราะว่าเป็นตัว Wi-Fi ยังไงก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่ไว้ใจร้านเรานะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าใหม่นะครับทุกคนสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องปริ้นนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ว่าใช้งานประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำเครื่องที่เหมาะกับคุณให้นะครับ ของเราคือมีหลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Epson Canon Brother นะครับทุกคน ตอนนี้วอร์มเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวขอแนะนำลูกค้าเบื้องต้นก่อนนะครับ
ของพี่เคยใช้รุ่นนี้หรือยังครับผม
ไม่เคย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวแนะนำเบื้องต้นก่อนครับ ก็คือในกรณีที่พี่จะเติมหมึกนะครับผมให้ดันสแกนเนอร์ขึ้นนะครับจะล็อกเองแล้วก็ให้เปิดตรงนี้ ก็คือถ้าเราเปิดฝาตรงเนี้ยเราต้องเปิดตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการล็อกหมึก ถ้าเราไม่ได้เปิดตัวเนี้ยหมึกมันจะย้อนกลับแล้วมันจะมีอากาศเข้าไป
อืม
เวลาเติมหมึกก็คือฝั่งนี้สีดำนะครับผมฝั่งนี้ก็สามสีตามสีนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าฝั่งเนี้ยพยายามดูให้ชัวร์ก่อนเพราะว่าถ้าเติมผิดสีจะเพี้ยนครับผม
อืม
เวลาเติมก็ง่ายครับผมเปิดเติมได้แล้วก็ปิดให้แน่นเลย แล้วก็เอาลงดันขึ้นนิดนึงมันก็ลงเองครับ แล้วก็การถ่ายเอกสารก็คือให้กระดาษชิดมุมนี้นะครับผมนี่นะลูกศรอันนี้ปิดอันนี้จะเป็นขาวดำอันนี้จะเป็นสีครับผมแล้วก็จำนวนแผ่นคือกดได้สูงสุดที่ 20 แผ่นครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาเราอยากยกเลิกก็กดปุ่ม stop ได้เลยครับถ้าเกิดว่าเราปริ้นไปแล้วมันเป็นเส้นเป็นสีออกมาคมเนี้ยพี่ลอง print test อย่างนี้ดูนะครับการที่จะ print test อย่างนี้ได้ก็คือให้กดแจหนึ่งครั้งมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็กดอันไหนก็ได้มันก็จะ print test ให้เราเลยครับผมหรือถ้าไม่ได้อะไรยังไงก็ให้ add ไลน์มา ID ไลน์เบอร์นี้เนาะปกติมันจะสแกนนี้ได้แต่ว่ารอบนี้มันสแกนไม่ได้ครับผมวิดีโอคอลมาก่อนได้
อืม
สอบถามมาก่อนได้ครับก็จะประมาณนี้ครับผม
อันนี้มีใบรับประกันอะไรไหมคะ
อันนี้ครับผมติดให้นะครับ อันนี้คือรับประกัน 2 ปีหรือว่า
อ๋อ
15,000 แผ่นครับ
ห้ามให้ตรงนี้หายเนาะถ่ายรูปไว้
อันนี้ถ้าไม่แกะออกมันก็จะไม่หายครับผม
อือฮึลูกค้าบ้านอยู่ไกลไหมคะ
ก็จะประมาณนี้
อันนี้เอาไปใช้ที่แม่แตง
อ๋อไม่แตงใช่ไหมผม
แต่ว่าจริงๆอยู่ในเมือง
โอเคครับเดี๋ยวแพ็คใส่กล่องให้นะครับ
ขอบคุณลูกค้าจากแม่แตงด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้จะเอาไปใช้ที่แม่แตงครับผม ของเรานะครับมีแพ็คส่งต่างจังหวัดด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาที่ร้านก็สามารถสั่งได้นะครับ หรืออย่างที่บอกครับสอบถามรายละเอียดก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาฟรีทุกคนเลยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ไม่ใช่แค่เครื่องใหม่นะครับทุกคนนานๆทีเราก็จะมีมือสองมาขายด้วยนะครับ ที่คุณภาพดีรับประกันด้วยนะครับ หรือสำหรับใครที่มีเครื่องปริ้นเก่าแต่ว่าเสียแล้วก็สามารถเช็คอาการฟรีก่อนซ่อมได้เลยนะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ไม่เก็บเงินครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับ และขอบคุณลูกค้าอีกหลาย ๆ ท่านที่เคยมาซื้อก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดบริการไม่ดีหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสามารถคอมเมนต์ตำหนิหรือว่าแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ อยากให้เราปรับปรุงมุมไหนจุดไหน แต่ถ้าเกิดว่าร้านเราบริการดีประทับใจก็อย่าลืมบอกต่อกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ